สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์หรือดาบชาญกองปราบหรือเกียรติอาทิตย์นะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับอยู่กับรองเชษฐ์นะครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเมืองเสือปอมงคลอินหรือพญาเสือปอมงคลอินนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรเมืองเสือปอมงคลอินก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายจัดจ้านเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นบูดุดันครับวันนี้ได้ลอยได้ยาวได้ใหญ่ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเจริญศักดิ์เล็กสิทธิ์สารวัตร ทรายนะครับเมื่อที่สิบพฤษภาคมสองพันสิบหกที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรโชกุลใต้เพชรบุรีเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันสิบหกที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงและก็มีศอกครับวันนี้ผมมองว่าเจอกันอีกครั้งน่าจะแก้มือได้สำเร็จนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับ ก็ ไปแพ้คะแนนสมานน้อย จินกะทิสดที่กระบี่นะครับเมื่อที่สิบแปดมิถุนายน จังหวัดสงขลาแล้วก็ชนะคะแนนสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันสิบหกที่ทูปะเตมีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน ศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับเคยแพ้คะแนนเพชรเมืองเสือปอมงคลอินมาที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้มาเจอกันใหม่ที่ช่องเจ็ดสีผมมองว่าสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรลีลาเอ็มยุเดนหรือพิทักษ์ทางหลวงหรือสิทธิ์กำนันเจเลหรือสอพันทิพย์นักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group อยู่หลังช่องเจ็ดสีนี่เองอยู่กับเสี่ยตองและก็เสี่ยเหลี่ยม เอฟ เอ Group นะครับวันนี้เจอกันทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังหรือชื่อเก่าคือเจ้าแฟนฉันบอลมหาชัยหรือเสมอสิงห์ทอเรืองฤทธิ์นะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับส่วนทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดหนักศอกแรงครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนซุปเปอร์เจมทีเอ็นมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้าน เพชรลีลาเอ็มยูเดนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงศอกสวนแรงกล้าแลกกล้าสวนเหลี่ยมเชิงดีแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับก็ไป แพ้น็อกให้กับทางด้านก้องภพวอสุขสันต์เมื่อที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบหก ในมวยรอบปูนเสือรอบสี่คนสุดท้ายนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ในยกที่สี่เมื่อที่สองกรกฎาคม สองพันหกสิบหก ที่วิกหมอชิดนะครับชิงอันดับสามมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับเคยเอาชนะทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรมาครับเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดที่ผ่านมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าจะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นก็ต้องติดตามนะครับ สำหรับทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมในค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับย่านนวลจันทร์อยู่กับเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินและก็เทรนเนอร์เข็ม และก็เก้าเด่นเก้าแสนครับเทรนเนอร์ระดับชื่อเสียงโด่งดังกันทั้งนั้นนะครับสิงห์มาวินวันนี้เจอทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านก็ว่าได้นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือสาดแข้งแรงเหลี่ยมเชิงดีวงในล็อกตีเหนียวแน่นบูดุดันปลายปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับก็ไปชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยท้องเข่าในเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้ครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับเคยชนะมานี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับก็แพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังและสไตล์การชกของด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเจ้าบ้านนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับผมมองว่าความไวกว่าและก็สิ่งแวดล้อมดีวันนี้เป็นมวยเจ้าบ้านด้วยครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวครับขอให้ท่านโชคดีไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่มวยไทยเจ็ดสีซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาหรือซันแบ็กบูมเด็กเซียนหรือยอดพานุสิทธิ์ดาบไหมนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยทีเคยุทธนานะครับวันนี้เจอทางด้านพันศักดิ์ววันทวีหรือสบดินฟาร์มนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายหัวสะยิมที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือตัวแปรครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยหนักแล้วก็แรงทุกลูกทุกดอกเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับ ก็ไป ชนะคะแนนสันเพชรสอสละชีพเมื่อที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนโฟกัสแอดสันป่าตองเมื่อที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน พันศักดิ์ววันทวีและก็สไตล์การชกของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนากันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าค้ำแทงแล้วก็มีหมัดต่อยแรงบุดุดันเคยชนะมาวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์จะมีผลหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านคัมแบ็กนะครับทีเคยุทธนานะครับ ก็ ชนะคะแนนวินมอรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบหกที่วิกหมอชิดและก็ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เมื่อที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนวิวเพชรโกศลเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับผมชอบความเป็นมวยและก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับยืนระยะมั่นคงครับและก็เป็นมวยที่รู้จักวิธีเอาชนะครับออกอาวุธคมและก็แม่นยำครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ